เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมนะผมกลับมาอยู่ทีมชาติไทยใน เอ เอฟ ซี Asian Cup อีกครั้งหนึ่งนะครับ วู้ฮู้ แล้วนัดนี้นะผมเราก็ยังอยู่ใน group stage ในแมตช์ที่สองนะครับผมนัดนี้จะเจอกับทีมชาติออสเตรเลียนะฮะ
Oh yeah.
สำหรับทีมชาติออสเตรเลียนะผมก็เป็นทีมชาติเบอร์ต้นๆของทวีปเอเชียเลยนะผมมีโอกาสเข้าไปเล่นใน ฟุตบอลโลกอยู่หลายครั้งหลายครานะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มเตะกับทีมชาติออสเตรเลียเลยดีกว่านะครับผม อุ้ยสินทางดาวเจ็บวะเนี่ย หนึ่งวีคโอ้โห ใช้เป็นสานุการทินจอมนะฮะเล่นเป็นกองกลางตัวรุก ก็จะเริ่มเดินลงสนามกันแล้วนะฮะ ชนาธิปเคลียร์กลับมาให้สารัชอยู่เย็น อดิศักดิ์ไกรสอนได้บอลแล้วพยายาม จ่ายบอลให้สารัชอยู่เย็นสารัชจ่ายให้ธีรศิลป์ไม่ใช่ครับชนาธิปชนาธิปจ่ายมาให้สุการจะดูนี่ยิงไปโอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับผมกับสุการทีมจอมลูกแรกนะผม ถือว่า มาเร็วมากผมทีมชาติไทยวันนี้ และยิงได้อย่างเฉียบคมจริงๆครับผม เปิดมาด้านข้างนะผมลูกนี้ชนาธิปจ่ายมาแล้ว จ่ายให้สนุการลูกนี้ยิง เบียดเสาเข้าไปเลยครับผมหนึ่งศูนย์ฮะ มาบิลไม่ใช่บาลี่ผมลูกนี้ถึงโอ้โหลูกนี้โอ้โห ยิงด้วยซ้ายทันทีฮะ อีโคโนมิสออมิสอ่านมาเลยลูกนี้ยิงมันแล้วโหยังติด เซฟกวินอยู่ลูกนี้ยิงไม่แรงครับผม อดิศักดิ์ไกรสอนจ่ายมาที่สารัชอยู่เย็น สารัชจ่ายให้สนุการสนุการเบิ้ลไม้สารัชเออวินจะเปิดขึ้นมา เปิดกลับหลังไปที่เซียนเบอร์รี่ สารัชจะเข้าไปสกัดบอล โกโลกิตยิงลูกนี้โอ้โห ก็ ยังไม่ตรงกรอบนะผมชนาธิปไม่ถึงบอลอีกแล้วฮะ แต่ว่าธิติพันธ์ยังโอเคแก้ไขได้อยู่ สารัช จ่ายสนุการสนุการลากขึ้นมาสนุการลูกนี้ต้องจ่ายชนาธิปชนาธิปม้วนมาให้ธิติพันธ์ธิติพันธ์ลูกนี้ยิงไปแล้วก็สองประตูต่อศูนย์เลยครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆลูกนี้สำหรับการประสานงานกันของทีมชาติไทยนะฮะ เริ่มจากสนุการลูกนี้ ชนาธิปม้วนกลับมาให้ธิติพันธ์โอ้โหยิงในกรอบเขตโทษเข้าไปเลยครับผม เข้าไปหยุดไปก่อนแล้วก็ตัดบอลมาได้แล้วผม บอลมาถึงชนาธิปมาลูกนี้ชนาธิปมาถึงสนุการทินจอมสนุการลูกนี้ทีมชาติไทยหลุดมาเยอะเลยผมหลุดกันมาแล้วลูกนี้ถึงเกิดฤทธิการโอ้โหมันจ่ายไม่ดีธิติพันธ์ธิติพันธ์มงเข้าตรงกลางมาที่ เกิดฤทธิ์ฤทธิ์จ่ายเกิดสนุการยิงลูกนี้โอ้โหมันหลุดกรอบไปครับผม ของการเป่าจบครึ่งแรกนะสองประตูต่อศูนย์ทีมชาติไทยนำออสเตรเลียอยู่นะฮะ ออสเตรเลียวิ่งเข้าไปตรงมุมธงสองคนนะฮะ เปิดมาจากลูกนี้ได้มงแล้วก็กวินยังปัดออกมาได้นะผม เปิดมาลูกนี้แล้วลูกนี้หม่งเข้าไปโอ้โหมันยังไม่ตรงกรอบนะสำหรับทีมชาติออสเตรเลีย ยังตีไข่ไม่แตกครับผม ชินนัวโอ้โหลูกนี้ปั๊มกันล้มไปคู่แต่ว่าไม่มีเสียงกรรมการนะฮะกรรมการไม่เป่าฟาวล์ ชนาธิปลูกนี้ตักบอลให้อดิศักดิ์ไกรสอนอดิศักดิ์ลูกนี้จ่ายโอ้โห ยังได้อยู่แล้วก็วิ่งมาสัดเลยลูกนี้โอ้โห ข้ามือ เลนส์ลักมานะผม ธีรทรเข้าไปทำฟาวล์ แลกเกิลนะฮะ จะแลนได้บอลลูกนี้เปิดขึ้นมาลูกนี้ยิงโอ้โห มานะฮะสำหรับลูกแรกของทีมชาติออสเตรเลีย จากลูก set piece ลูกนี้จ่ายให้ด้านข้างนะฮะแล้วก็เปิดเข้าไป หนึ่งหนึ่ง เลยฮะ สองประตูต่อหนึ่งครับผมธิติพันธ์ลูกนี้ชิงกันอยู่ตรงกลางครับผม ธีรทรจ่ายทะลุช่องมาที่ชนาธิปวิ่งมาลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูของออสเตรเลียโวยเพื่อนอีกแล้วนะฮะไปปล่อยมายิงได้ยังไงแบบนี้ ชิงบอลไปมาในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะฮะแล้วก็มีโอกาสจบโดยชนาธิปลูกนี้โอ้โหบอลมันติดไซด์ เลี้ยวออกไปหน่อยนึงนะครับผมชนาธิป ออกมาที่เกียรติการแล้วก็จบเกมนะฮะสองประตูต่อหนึ่ง เป็นว่าทีมชาติไทยตอนนี้ก็การันตีเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะฮะวิ่งมาดีใจแล้วตอนนี้ ทีมชาติไทยวันนี้ก็เข้ารอบเป็นที่แน่นอนนะฮะเดินไปขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์กันวันนี้นะครับผม สุดยอดสำหรับผลงานทีมชาติไทยในรอบ group stage นะฮะแมตช์ที่สามนะครับผมที่ไทยจะโคจะพบกับซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะฮะ แต่ว่าในรอบแบ่งกลุ่มนี้นะฮะทีมชาติไทยเนี่ยเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาปรับให้เอาตัวสำรองเนี่ยลงมาเล่นทดแทนตัวจริงในเกมนี้นะฮะ มาเลยครับนัดนี้เตะตอนกลางคืนด้วยนะฮะ ไม่ได้ดู เลยนะว่าซาอุดิอาระเบียมีโอกาสเข้ารอบหรือเปล่านะครับผม แต่ว่ายังไงเราก็เล่นเต็มที่แน่นอนครับเกมนี้ เริ่มเกมนะฮะซาอุดิอาระเบียเปิดบอลขึ้นมาบอลอยู่ที่บูรุส ทิสตองโดจ่ายบอลยาวมาให้เกิดฤทธิการ สึกการทินจอมจ่ายมาที่สักสอนลูกนี้โอ้โหมันแรงเข้ามือทาเย็บไปเลยนะฮะ นาริแมนค่อยๆลากบอลมาลูกนี้ธีรทรตัดบอลได้แล้วธีรทรจ่ายขึ้นมาที่พิชาอุทราพิชาอุทราเปิดบอลตักข้ามมาที่สถานการณ์ทีมจอมการถึงบอลลูกยิงลูกนี้โอ้โหมันเบาไปหน่อยครับผม สถานการณ์ทีมจอมแหมลูกนี้ยิงไม่ดีเลยฮะ ลูกนี้ทีมชาติไทยตัดบอลไม่ได้แล้วอดิศักดิ์ไกรสอนเปิดบอลยาวข้ามหัวมาถึงสถานการณ์ทีมจอมสถานการณ์ลูกนี้จับบอลแล้วก็ซัดโอ้โหมัน แรงเกินไปมากเลยนะลูกนี้ มูลัด มูลัดดึงบอลมาแล้วจ่ายถึงลูกนี้ถึงฮามิดอาดิน ฮามิดลูกนี้มองเพื่อนแล้วจะคอหรือเปล่าลากมาลูกนี้อันตรายครับผมอันนี้ลูกนี้มีโอกาสยิงแล้วก็โอ้โห เป็นประตูเลยครับผมสำหรับลูกยิงของซาอุดิอาระเบียลูกนี้ ช็อก สำหรับแฟนบอลทีมชาติไทยในสนามเลยครับผมลูกนี้ สกัดบอลไม่ดีด้วยนะผมปล่อยให้เขามีโอกาสยิงหน้ากรอบประตูแบบนี้ก็ หนึ่งศูนย์ เลยครับผมที่ซาอุดิอาระเบียขึ้นนำก่อนนะฮะ เรศักดิ์ดึงรอเพื่อนนะฮะถึงพิชาอุทรา พิชาจ่ายมาที่พิรดลลูกนี้ตั้งป้อมยิงแสวไกลยังต้องปัดออกไปก่อนนะครับผมแล้วก็เป่าหมดครึ่งแรกไปนะฮะนำอยู่แค่ หนึ่งศูนย์ นะผมยังมีเวลาเยอะในการตีเสมอนะผมธีรทร เก็บบอลได้นะฮะ พีรดลจ่ายทะลุช่องให้ไอ้ศักดิ์สอนไอ้ศักดิ์วิ่งมาลูกนี้ยิงไปยังโอ้โหปัดออกไปนะฮะโดนผู้รักษาประตู โอกาสยังมาอยู่เรื่อยแต่ยังไม่เป็นประตูสักทีฮะสำหรับทีมชาติไทยวันนี้ จ่ายทะลุช่องมาแล้วผมยิงลูกนี้ยังไม่เข้ามุมเท่าไหร่อยู่นะฮะ จะส่ง ชนะที่ส่งสินลงมาแก้เกมนะฮะ อดิศักดิ์ไกรสอนได้บอลแล้วผมอดิศักดิ์ม้วนมา จ่ายให้เกิดเลยที่พิการเกิดเลยลูกนี้ทะลุขึ้นมาแล้วจ่ายเข้ากลางไปที่สันวันเดดมิส แต่ว่า จากบอลแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ยัง ไม่เข้ากรอบนะครับผมสำหรับลูกยิงของสันวันเดดมิส การตัดบอลมาได้แล้วผมชนาธิปได้บอลแล้วครั้งแรกจะ เปิดบอลมาที่อดิศักดิ์ไกรสอนอดิศักดิ์ลูกนี้ถึงบอลแล้วจับแล้วก็ยิงลูกนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับผม สำหรับลูกเปิดแล้วก็ลูกยิงของอดิศักดิ์ไกรสอนนะฮะ ลงมาได้แอสซิสต์เลยผมสำหรับชนาธิปสงกระสินนะครับผมเกมนี้ ตักบอลมาลูกนี้มีเบียดแข่งกันนะผมแต่ว่า อดิศักดิ์ไกรสอนแข็งแกร่งกว่าแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปนะฮะจ่ายมาที่ชนาธิปชนาธิปเปิดบอลลูกนี้ถึงเกิกฤทธิวิการแล้วฮะ เกิกฤทธิ์ลากขึ้นมาเกิกฤทธิ์ม้วนรอเพื่อนก่อนแล้วก็จ่ายให้ชนาธิปชนาธิปเข้าตรงกลางลูกนี้ยิงไปโอ้ยังชนคานอยู่ครับลูกนี้ อดิศักดิ์จ่ายให้พิชาอุทาลูกนี้ทะลุมาแล้วฮะพิชาเปิดบอลยาวมาถึงชนาธิปลูกนี้โอ้โหตัวเล็กนะผม กองหลังของซาอุดิอาระเบียยังชิงหม่งได้ก่อนนะฮะ ธีรทรจะเล่นสั้นๆเข้ามาที่อดิศักดิ์สอนอดิศักดิ์ที่ต้องโดเปิดเข้ามาลูกนี้อดิศักดิ์ได้มงแล้วก็ยิงค่อยๆลูกนี้โอ้โห ใครยิงเอ่ยดูไม่ทันนะฮะ ที่สองโดเปิดแล้วสั้นเข้ามาลูกนี้ไขว้แล้วโอ้โหชนาธิปนะฮะ ถ้าเข้าไปจะเป็นลูกที่สวยงามมากนะครับผมลูกนี้ แล้วก็ เป่าหมดเวลาสำหรับนัดนี้ที่เจอซาอุดิอาระเบียนะผมก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะเหมือนว่าซาอุดิอาระเบียก็เข้ารอบเช่นกันนะผมเดินมาปรบมือขอบคุณแฟนบอลนัดนี้แล้วนะฮะ นี่เป็นโปรแกรมการแข่งที่เหลือนะผมนัดหน้ามีโอกาสเจอญี่ปุ่นกับอุซเบกิสถานนะครับผม ส่วนรอบ final ก็จะไปเจอสายล่างนะที่มีอิหร่านจีนเกาหลีใต้แล้วก็ซาอุดิอาระเบียอยู่นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะผมขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมากๆเลยนะฮะ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้นะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากๆเลยนะผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าของสำหรับเกม pes สองพันยี่สิบ AFC Asian cup นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ